สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะตั้งชื่อยังไงดีนะคลิปนี้ใช้ชื่ออะไรดี คณิตศาสตร์กับงานศิลปะ นานาจิตตัง ตาบอดคลำช้าง หรือนะชื่อยาวสักนิดหนึ่ง ความรู้ที่ได้ระหว่างการทำโจทย์ มีคุณค่ามากกว่าผลลัพธ์ นะเดี๋ยวดูแล้วก็กลับมาตั้งชื่อกันนะ วงกลมที่มี D เป็น จุดศูนย์กลาง มี C เป็นจุดศูนย์กลาง สัมผัสกันภายนอกที่จุด F วงกลมวงใหญ่รัศมี A วงกลมวงเล็กรัศมี B มุมนี้อัลฟา มุมนี้เบต้า เอ บี เป็นเส้นสัมผัสร่วม ในภาพนี้เนี่ยนะ นักเรียนมองเห็นอะไร ครูผู้สอนเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง นะก็นะ แนะนำสุภาษิตโบราณกันนิดหนึ่งนะตาบอดคลำช้างนะเขาบอกว่าคนตาบอดนั่นนะนะถ้าไปคลำที่ศีรษะช้างก็จะบอกว่าช้างเหมือนหม้อ ไปคลำที่หูช้างนะก็บอกว่าช้างเหมือนกระด้ง ไปคลำที่งาช้างนะ ช้างเหมือนผานนะ คลำที่งวงช้างก็ หงอนไถเนี่ย ตัวช้างโตหน่อยก็เป็นยุ้งข้าว บางคนไปคลำที่เท้าช้างนะก็มองเหมือนกับเสา ไปคลำที่หลังช้าง ครกตำ ข้าว นะหางช้างนะก็บอกว่าเหมือนสากบางคนที่ไปคลำปลายหางช้างก็บอก นะเหมือนไม้กวาด พันโจทย์คณิตศาสตร์ภาพหนึ่งภาพนั้นนะนะ เราก็สามารถ มองหรือว่าเลือกใช้ประโยชน์ได้นะตามความเหมาะสม นะหลักสูตรม.ต้นม.ปลายระดับสอบแข่งขัน นะก็สามารถนำประโยชน์ไปใช้งานได้ จากภาพเดียวกันนี้นะ นักเรียนคนที่หนึ่งมองเห็นอะไรมองเห็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะ เอ ดี รัศมีวงกลม ดี เอฟ รัศมีวงกลม สองด้านยาวเท่ากันก็สามเหลี่ยมสีม่วงก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมสีเขียวก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย นะ เพราะถ้าระดับนักเรียนม.ต้นก็นำประโยชน์ไปใช้เกี่ยวกับสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะ นักเรียนคนที่สองมองเห็นอะไรนะทฤษฎีก็สูงขึ้นนิดหนึ่ง มุมที่เส้นสัมผัสกระทำกับคอร์ด นะเท่ากับ มุมตรงข้าม นะ มุมนี้นี่อัลฟาส่วนสองนี่ก็อัลฟาส่วนสอง ทำไมตรงนี้เป็นอัลฟาส่วนสองก็มีทฤษฎีเรขาคณิตรองรับว่า มุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวง นะนักเรียนคนที่สองก็มองเห็นแบบ ถัดไปนะทำไมอัลฟาบวก เบต้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ นะมุมนี้มุมฉากทำไมเป็นมุมฉาก นะเส้นสัมผัสตั้งฉากกับรัศมีมุมนี้มุมฉาก นะมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมรวมกันเป็นสามร้อยหกสิบ ก็แปลว่าอัลฟาบวกเบต้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ก็มองเห็นโดยนักเรียนคนที่สอง นะก็แปลว่าอัลฟาส่วนสองบวกเบต้าส่วนสอง เก้าสิบองศา นะเพราะการที่นักเรียนคนที่สองจะมองเห็นเร็วหรือช้า ผลลัพธ์ก็คือสามเหลี่ยมสีเหลืองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมถ้าเปรียบเทียบนะ เราจะนำประโยชน์ไปใช้ยังไงเนี่ย เลยบอกตาบอดคลำช้างนะบางคนมองที่สีเหลืองก็สามเหลี่ยมมุมฉากบางคนก็มองที่สามเหลี่ยมสีม่วงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะบางคนมองที่สามเหลี่ยมสีเขียวก็สามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะแล้วแต่ประโยชน์ใช้งานนะครูผู้สอนกันเหมือนกันนะ ก็สามารถหยิบประโยชน์ใช้งานว่าจะเอาไปใช้ในการออกข้อสอบเรื่องใด นักเรียนคนที่สามเนี่ยก็ไปใช้แนวคิดเกี่ยวกับตรีโกณนี้เขามองเห็นว่า เอ เอฟ กำลังสองมีค่าเท่ากับ สอง เอ กำลังสองคูณกับหนึ่งลบ cos อัลฟา บี เอฟ กำลังสองเท่ากับ สอง บี กำลังสองคูณกับหนึ่งลบ cos เบต้า เขาอาจจะคิดเลขเร็วหรือคิดเลขช้าแต่ว่าสิ่งที่เขามองเห็นคืออันนี้ เบื้องหลังยังไงก็อ้างใช้กฎของโคไซน์ เอ เอฟ กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก A กำลังสองลบทิ้งด้วย นะสองคูณ A คูณ A คูณ cos อัลฟาแล้วก็จัดรูป นะ บี เอฟ กำลังสองก็เหมือนกันนะ B กำลังสองบวก B กำลังสองลบสองนะ B คูณ B แล้วก็ cos เบต้า แต่อัลฟากับเบต้ารวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะ cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบอัลฟาคือลบ cos อัลฟา นะพันจะเลือกใช้สูตรนี้ก็ได้เลือกใช้สูตรนี้ก็ได้ นี่คือการมองเห็นของนักเรียนคนที่สาม นะ ครูผู้สอนก็เหมือนกันนะก็นำประโยชน์ใช้งานได้ว่าถ้าเรามีสูตรนี้อยู่เราก็สามารถหาความยาวด้าน เอ เอฟ บี เอฟ ได้นำไปออกข้อสอบได้ นะ A เป็นเก้า B เป็นสี่ นะ ถามพื้นที่สีเหลืองก็สามารถถามได้ นักเรียนคนที่สี่นะ มองเห็นว่า เอ บี คือสองคูณ square root a คูณ b นะ อันนี้ก็ข้อพิสูจน์ก็ยาวสักนิดหนึ่งนะ ไปดูคลิปหมายเลข หนึ่งสองสามหนึ่งนะ เป็นข้อสอบนะอบรมเข้มคณิตศาสตร์โอลิมปิกรอบที่หนึ่งการสอบครั้งที่สี่นะสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะอันนี้ก็มาเป็นตัวอย่างให้เห็นว่านักเรียนคนที่สี่นะมองเห็นว่า เอ บี ยาวเท่ากับ สองคูณ square root a คูณ b นะเพราะถ้า a เป็น เก้า b เป็น สี่ เราก็สามารถหาความยาว เอ บี ได้ นะ cos alpha มีค่าเท่าไหร่นะ ก็ประยุกต์ใช้สูตรกันนะ สามเหลี่ยมสีเหลืองเป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก เอ บี กำลังสองเท่ากับ เอ เอฟ กำลังสองแล้วก็ บี เอฟ กำลังสองบวกกัน นะก็แทนค่าสิ่งที่มองเห็นข้างต้นนะ กระจายสูตร จัดรูปพิชคณิตย้ายข้างมาหาร ก็ได้ cos alpha ละ นักเรียนคนที่หก นะ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A B C D เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสองนะ คูณนะ ผลบวกด้านคู่ขนาน A บวก B คูณสูงจาก A มา B ก็คือสอง square root เอ บี ก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะเพราะในแง่ของนะ ภาพเดียวกันนั้นนะนะจะนำประโยชน์ไปใช้นะการเรียนการสอนระดับม.ต้นม.ปลาย หรือข้อสอบแข่งขันก็สามารถ เลือกใช้ได้ นะ ลองสอบถามนักเรียนคนที่เจ็ดเพิ่มเติมว่าเห็นอะไรในนี้อีกนะ เรามีนักเรียนเยอะนะพอมองภาพนี้นะมองเห็นอะไรบ้างนะถามพื้นที่สีฟ้าเท่าไหร่นะ พื้นที่สามเหลี่ยมสีเหลืองนะ พื้นที่สามเหลี่ยมสีม่วงพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวนะ เพราะจากนะการที่มันเป็นข้อสอบได้หนึ่งข้อนะคงถามได้คำถามเดียวนะ แต่ความรู้ที่ได้ระหว่างการทำโจทย์ อาจจะมีคุณค่ามากกว่าผลลัพธ์หนึ่งผลลัพธ์ในการทำโจทย์ข้อนั้น นะ บางคำแนะนำในคลิปนี้ก็ให้เห็นว่าภาพหนึ่งภาพ นำไปใช้ประโยชน์ได้ในระดับม.ต้นม.ปลาย แล้วก็การสอบแข่งขันได้ยังไง นะครูผู้สอนก็นำไปเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะ นักเรียนเตรียมสอบว่าเลือกวิธีนะว่าเจอคำถามแบบนี้ควรจะทำยังไง พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ